หยกมีเงินน้อยกว่าทับทิมอยู่สิบเจ็ดบาท ให้ หยกแทน A นะคะ ทับทิมแทน B ค่ะ
อ่านอะไรอ่ะ อ่านอะไร
และมรกต แทนเป็น C ค่ะ
ใช่ไหม
หยกมีเงินน้อยกว่าทับทิมอยู่สิบเจ็ดบาท แสดงว่า
สับปะเลยอะไรไก่ๆนี้
B ลบ A จะเท่ากับสิบเจ็ด ให้เป็นสมการที่หนึ่งนะคะ และ ทับทิมมีเงินมากกว่ามรกตอยู่สี่สิบหกบาท B ลบ C จะเท่ากับสี่สิบหกค่ะ เป็นสมการที่สองนะคะ และในโจทย์บอกว่า มรกตมีเงินอยู่ยี่สิบเอ็ดบาทค่ะ แสดงว่า C ซึ่งก็คือมรกตจะเท่ากับยี่สิบเอ็ดค่ะ เราจะได้สมการก็คือ เราเราจะเอายี่สิบเอ็ดไปแทนในสมการที่หนึ่งนะคะ จะได้สมการก็คือ b ลบยี่สิบเอ็ดจะเท่ากับสี่สิบหกค่ะ แสดงว่า b ก็คือหกสิบเจ็ดค่ะ เมื่อได้ b แล้วก็เอา b ไป หาค่า a ในสมการที่หนึ่งนะคะ ก็หกสิบเจ็ดลบกับ a จะเท่ากับสิบเจ็ด เพราะฉะนั้น a ก็จะเท่ากับหกสิบเจ็ดลบกับ สิบเจ็ดค่ะ จะเท่ากับห้าสิบนะคะ ก็คือค่าของ a นั่นก็คือค่าของหยกค่ะ เมื่อเราได้ทั้งสามคนแล้วนะคะ โจทย์ถาม ทั้งสามคนมีเงินรวมกันกี่บาท ก็ให้เอาทั้งสามคนมาบวกกันค่ะ ก็คือ A บวก B บวก C จะเท่ากับ หกสิบเจ็ดบวกห้าสิบบวกยี่สิบเอ็ดค่ะ จะได้เท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทค่ะ